สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการทำให้ทีวีดาวเทียมในระบบ KU Band กล่อง Simple Box สี่ Premium Simple Box สาม Nano Plus ที่ไม่มีการ OTA แล้วของทีวีเวอร์ชันลาวนะครับทำให้ไม่สามารถดูได้นะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอที่ผมจะแสดงให้เห็นตอนนี้นะครับ ผมกดโอเคนะครับ เป็น INFOSAT OTA เวอร์ชันสามสิบสอง นะครับ ตอนนี้ดูไม่ได้นะครับ เวอร์ชันสามสิบสอง เนี่ยได้ทำการ OTA ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ซึ่งณวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ กล่อง Simple Box สี่ และ Simple Box สาม Premium ของทีวีเวอร์ชันลาว ไม่ว่าจะเป็นระบบ KU Band หรือ C Band ก็ไม่มีการ OTA แล้วนะครับ พอไม่มีการ OTA ช่วงแรกผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ วิธีแก้ไขเพื่อให้ดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนยังไม่ได้ทำจะมาทำตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากเวอร์ชันทีวีเราไม่มีการ OTA แล้วนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเอากล่องไปให้ร้านดาวเทียมใกล้ๆบ้านนะครับ ไปอัพเฟิร์มแวร์เข้าไปใหม่เป็นเวอร์ชั่นของ INFOSAT เวอร์ชันทีวีไทย หรือไม่ก็ถ้าจะให้ชัวร์ๆว่าจะได้ดูนานนะครับ ควรจะไปอัพเฟิร์มแวร์ของ IdeaSat หรือว่า ThaiSat นะครับ เนื่องจากทั้งสองค่ายนี้ยังให้บริการ OTA ในระบบ SD อยู่นะครับ ส่วน INFOSAT นะครับในระบบ SD เนี่ยในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ จะเลิกกันให้การบริการ OTA ทางดาวเทียมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการป้อน BISSKEY เพื่อให้ดูได้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอที่กำลังเห็นอยู่นะครับเป็น INFOSAT เอ็น เก้า แปด หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ซี ศูนย์ สอง นะครับ เป็นเวอร์ชันลาวนะครับ อันนี้ผมจะกดเมนูออกไปก่อนนะครับ กดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่การตั้งค่า OTA นะครับ รหัส ศูนย์ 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 นี่นะครับ เป็น พี ไอ ดี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย เป็น พี ไอ ดี สำหรับเวอร์ชันลาวนะครับ ในระบบ KU Band แต่ว่าณตอนนี้ทางค่ายเขาไม่ได้ส่งการ OTA ทางดาวเทียมแล้วนะครับ จะทำให้ดูไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสามสิบสอง นะครับ เราไม่สามารถทำการ OTA ได้อีกแล้วนะครับ ถ้าจะดูให้ได้ก็ต้องเอากล่องไปให้ร้านดาวเทียมนะครับ อัพเฟิร์มแวร์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ กับพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง ให้เวอร์ชันต่ำกว่า สามสิบสอง นะครับ ถึงจะดูได้ สามสิบเอ็ด สามสิบ ก็น่าจะดูได้นะครับ ส่วนถ้าไม่สามารถที่จะให้ร้านดาวเทียมทำให้ได้นะครับ ก็ต้องทำด้วยตัวเองนะครับ โดยการป้อน BISSKEY นะครับ ตอนนี้นะครับเวอร์ชันนี้นะครับจะดูไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีดูได้เลยนะครับ คราวนี้ผมจะลบช่องออกไปก่อนนะครับ แล้วก็จูนเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อจะทำการให้ดูได้นะครับ ผมกดเมนูไปก่อนนะครับ กดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับ กดโอเคนะครับผมจะลบออกให้หมดก่อนนะครับ ลบ Transponder ออกให้หมดเพื่อให้ช่องหายไปหมดนะครับ แล้วก็ค่อยจูนเข้ามาใหม่นะครับ กดโอเคนะครับ ขยับที่ตกลง กดโอเค ขยับที่ตกลง กดโอเค ขยับที่ตกลง กดโอเค ขยับที่ตกลง ให้แถบเหลี่ยมไปที่ลบนะครับ แล้วก็ กดโอเคนะครับขยับไปที่ตกลงนะครับเออกดโอเคครับตอนนี้ผมกดเมนูออกไปก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีช่องรายการโทรทัศน์เลยนะครับคราวนี้ผมจะจูนเข้าไปใหม่นะครับจูนให้ดูว่าจะมีสักกี่ช่องที่ดูได้ถ้าหากว่ายังมีรหัสค้างอยู่ในกล่องนี่จะทำให้เราดูได้เป็นบางช่องนะครับส่วนอีกสิบช่องเนี่ยผมจะทำการป้อนรหัสเข้าไปเพื่อให้ดูได้เพิ่มอีกสิบช่องนะครับครับตอนนี้ไม่มีช่องรายการเลยนะครับผมกดเมนูนะครับไปที่ค้นหาอัตโนมัตินะครับค้นหาแบบฟรีก่อนนะครับขยับด้านซ้ายและด้านขวาก็ได้นะครับให้เป็นคำว่าฟรีนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับคือคำว่าฟรีนี่หมายถึงว่าในกล่องไม่จำเป็นต้องมีรหัสนะครับทางดาวเทียมก็จะส่งแบบไม่เข้ารหัสนะครับก็คือกล่องรุ่นไหนก็ดูได้นะครับถ้าดูฟรีเนี่ยแต่ว่ามีไม่กี่ช่องนะครับส่วนถ้ามีรหัสค้างอยู่ในกล่องนะครับเราจะสามารถดูที่เขาเข้ารหัสในกล่องได้นะครับหมายถึงว่าหน้าช่องจะมีตัวอักษรดอลลาร์อยู่นะครับแสดงว่าต้องเข้ารหัสแต่ถ้าหน้าช่องว่างเปล่าไม่มีอะไรก็แสดงว่าไม่เข้ารหัสนะครับส่วนรหัส BISSKEY นะครับผมได้เตรียมไว้เป็นหลายช่องนะครับผมจะโพสต์ไว้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมจะโพสต์ไปที่คอมเมนต์แรกนะครับผมจะปักหมุดตรึงไว้นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับจะดูช่องไหนสิบช่องเลือกป้อน BISSKEY ได้เลยนะครับส่วนจะดูมากหรือน้อยจะดูได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าในกล่องของเรายังมี BISSKEY ค้างอยู่เท่าไหร่นะครับหลังจากจูนแบบฟรีไปก่อนเนี่ยแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วผมก็จะจูนแบบทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมจะเลือกเอาช่องที่ดูได้ไว้แล้วก็ลบช่องที่ดูไม่ได้ออกแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะเลือกช่องสิบช่องเพื่อป้อน BISSKEY เข้าไปคิดว่าน่าจะดูได้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ช่องได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องไปอัพเฟิร์มแวร์เข้าไปใหม่นะครับจะอัพระหว่างกล่องกับกล่องก็ได้นะครับหรือไม่ก็จะอัพผ่านคอมพิวเตอร์ให้ร้านดาวเทียมใกล้บ้านทำให้นะครับน่าจะไม่แพงนะครับน่าจะไม่เกินร้อยบาทนะครับในการทำแต่ละครั้งนะครับนี่นะครับแบบฟรีดูได้แค่สี่ช่องนะครับผมกดโอเคนะครับแล้วผมกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกดโอเคอีกทีนะครับให้เป็นหน้าจอเล็กนะครับตอนนี้ทีวีมาร์เก็ตความถี่หนึ่งสองหกแปดเจ็ดนะครับไทยชายโยก็หนึ่งสองหกแปดเจ็ดนะครับช่องโฆษณานะครับส่วนอีกช่องหนึ่งอันนี้ไม่ส่งสัญญาณภาพเลยนะครับสรุปว่าดูได้แค่สามช่องนะครับผมกดเมนูไว้ก่อนนะครับกดเมนูอีกทีนะครับไปที่ค้นหาอัตโนมัตินะครับผมขยับแถบเหลืองไปที่คำว่าฟรีนะครับผมเลื่อนด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับผมเลื่อนด้านซ้ายนะครับเลือกแบบทั้งหมดนะครับจูนแบบทั้งหมดนะครับผมกดโอเคนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยแสดงวิธีการจะทำอย่างไรให้กล่อง INFOSAT Simple Box สามสี่เวอร์ชันลาวหลังจากที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชันสามสิบสองแล้วดูไม่ได้นะครับผมก็สอนวิธีการอัพวิธีการเปลี่ยนจากเวอร์ชันลาวเป็นเวอร์ชันไทยแต่ว่าต้องอาศัยการสัญญา OTA จากดาวเทียมนะครับแต่ตอนนี้สัญญา OTA เขาไม่ส่งแล้วนะครับในเวอร์ชันลาวเนี่ยก็แสดงว่าจะทำวิธีเดิมไม่ได้เลยนะครับจำเป็นต้องใช้วิธีนี้ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คืออัพผ่าน อาร์ เอส สองสามสอง ระหว่างกล่องต่อกล่องนะครับจะใช้กล่อง INFOSAT Simple Box สาม สี่ มาต่อกับกล่องของเราก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้กล่องของ ThaiSat อาร์ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือว่าของ IdeaSat บางรุ่นก็มาอัพเข้ากับกล่อง INFOSAT ก็จะทำให้ดูได้นะครับ ตั้งสองค่ายในตอนนี้ยังให้บริการ OTA ของระบบ SD อยู่นะครับ คือ ThaiSat กับ IdeaSat คิดว่าน่าจะบริการตลอดไปนะครับ ส่วนของ INFOSAT เนี่ย หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ ก็จะเลิกการให้บริการ OTA ทางดาวเทียมเลยนะครับ ก็คงช่องก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีวิธีแก้ไข รู้จักวิธีแก้ไขแล้วก็จะดูได้นะครับ จนกว่ากล่องเราจะพังนะครับ แต่ว่าถ้าทุกท่านไม่ลำบากเรื่องเงินเรื่องทองเท่าไหร่ก็ไปซื้อกล่องระบบ High Definition มาใช้ก็ได้นะครับ กล่องนึงก็ไม่น่าจะเกิน ห้าร้อยถึงพัน บาทนะครับ ครับ ตอนนี้ทั้งหมดก็ได้ร้อยกว่าช่องนะครับ ผมกดโอเคก่อนนะครับ กดเมนูออกไปนะครับ ผมกดโอเคเพื่อเป็นหน้าจอเล็กนะครับ เห็นไหมครับ มีรายการที่มีรหัสนะครับ ดูไม่ได้นะครับ คราวนี้ผมจะลบช่องที่ดูไม่ได้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ให้เหลือเฉพาะช่องที่ดูได้นะครับ ผมกด ห้า นะครับ รหัส ศูนย์ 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 เห็นไหมครับ กากบาทเพื่อจะลบนะครับ อันไหนที่ดูได้ผมจะเอากากบาทออกนะครับ ขยับไปเรื่อยๆครับ ช่องนี้ดูได้นะครับ แสดงว่ารหัสยังค้างอยู่ในกล่องนะครับ ไทยบ้านนะครับ เอ็ม วี ที วี ก็ดูได้นะครับ เนรมิตก็ดูได้นะครับ สีหนังก็ดูได้ครับ เกษตรก็ดูได้ครับ แสดงว่ารหัสยังค้างอยู่ในกล่องพอสมควรนะครับ สารบ้านเฮาก็ดูได้ครับบนแมลงก็ดูได้ครับ มิเรอร์ก็ดูได้ครับ ท็อปทีวีดูได้ครับ กดหนึ่งเพื่อเอากากบาทออกนะครับ ช่องไหนที่ดูได้ครับ พี พี ที วี ไม่ได้นะครับ ช่องเจ็ดไม่ได้อมรินทร์ไม่ได้ ไทย พี บี เอส ก็ดูได้นะครับ เอ็น บี ที ก็ดูได้นะครับ ช่องห้าก็ดูได้นะครับแสดงว่ารหัสค้างอยู่ในกล่องนะครับ ส่วนในนี้ดูฟรีนะครับ ไม่ต้องมีรหัสในกล่องนะครับ ช่องนี้ไม่ส่งสัญญาณภาพนะครับ ผมลบออกนะครับ ผมกดโอเคเพื่อลบออกนะครับ ช่องที่มีกากบาทก็จะลบออกนะครับ ไปที่ตกลงนะครับ ขยับไปที่ตกลงกดโอเคครับ ตอนนี้ดูได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ช่องนะครับ ที่รหัสค้างอยู่ในกล่องนะครับ คราวนี้ผมจะไปเลือกช่องที่จะดูเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะช่องทีวีดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ ผมกดผมกดเมนูออกไปก่อนนะครับ กดเมนูอีกทีไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับ กดโอเคครับ ผมไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไปที่ทั้งหมดนะครับ กดโอเคครับ กดโอเคครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ไปดูที่ข้างหลังนะครับ เมื่อกี้ยี่สิบหกช่อง ผมกดหนึ่งเพื่อลบออกนะครับ รหัส ศูนย์ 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 อันนี้ลบออกให้หมดนะครับ ผมจะเลือกช่อง Workpoint นะครับ ของความถี่นี้นะครับ ของ Transponder นี้ ผมจะเลือกช่อง Workpoint นะครับ นี่ครับ Workpoint กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ก็ถามจะบันทึกไหม กดโอเคนะครับ ตอนนี้ Workpoint มีรหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะป้อนรหัส BISSKEY เข้าไปนะครับ เพื่อให้ดูได้ แต่ว่าตอนนี้เหลือเก้าช่องนะครับ ผมจะไปที่กดเมนูออกไปก่อนนะครับ กดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับ กดโอเคครับ ผมจะเลือกช่อง หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับ ไปที่ทั้งหมดแล้วก็กดโอเคครับ กดโอเคครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ คราวนี้มีช่องทั้งหมด ผมจะเลือกช่อง จี เอ็น เอ็น ไว้นะครับ ช่องแปดไว้ ช่องโมโนไว้ เอ็ม คอต อันนี้ผมเอาออกนะครับ ผมกดหนึ่งนะครับ ก็ใส่รหัสรหัสก็คือ ศูน นย์ ศูนย์ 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 เป็นกากบาทนะครับเดี๋ยวจะลบออกนะครับช่องช่องวันผมก็เอาออกนะครับเดี๋ยวจะเลือกอีกความถี่หนึ่งนะครับช่องวันส่งสองความถี่นะครับความถี่นี้ผมเอาออกก่อนแล้วกันนะครับช่องไทยรัฐก็เอาออกนะครับนี่ออกให้หมดเลยนะครับกดเมนูออกไปนะครับเขาถามว่าจะบันทึกไหมผมกดตกลงนะครับขยับแถบเหลืองไปที่ตกลงแล้วกดโอเคครับตอนนี้ช่องที่ต้องใส่รหัส BISSKEY ก็ไปก็มีตอนนี้ผมจะเอาออกนะครับพวกนี้กดหนึ่งรหัสศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จะเวิร์กพอยต์เอาไว้นะครับตอนนี้ที่ต้องป้อนรหัสเราได้ไปแล้วความถี่ต่อไปนี้ผมจะไปเลือกช่องที่ต้องการดูเพิ่มเติมนะครับที่ต้องป้อนรหัส BISSKEY ด้วยตัวเองนะครับผมกดเมนูนะครับไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับกดโอเคครับผมเลือกความถี่นี้ก่อนนะครับผมกดโอเคนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกดเมนูอีกทีครับกดโอเคนะครับไปดูข้างหลังนะครับตั้งแต่ช่อง ยี่สิบห้า นะครับผมกดหนึ่งเพื่อลบออกนะครับรหัส ศูนย์ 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 ความถี่นี้ผมจะเลือกช่อง Workpoint นะครับที่เลือกไว้นะครับส่วนช่องอื่นๆเดี๋ยวเลือกอีกความถี่หนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยส่ง สองถึงสาม ความถี่นะครับผมกดเมนูนะครับก็ถามว่าจะบันทึกไหมก็ให้แถบเหลืองไปอยู่ที่ตกลงกดโอเคครับตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ช่องแล้วนะครับ Workpoint เราต้องป้อนรหัสเดี๋ยวสักครู่ผมป้อนรหัสนะครับตอนนี้ผมจะไปเลือกช่องที่เหลือเก้าช่องนะครับกดเมนูครับไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับผมเลือกความถี่หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ก่อนนะครับไปที่ทั้งหมดแล้วกดโอเคนะครับโอเคครับความถี่นี้ผมจะเลือกช่อง จี เอ็ม เอ็น แซด แล้วก็ช่องแปดแล้วก็ช่องโมโนนะครับสามช่องด้วยกันนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกดโอเคครับอันนี้ลบออกนะครับกดหนึ่งแล้วก็ใส่รหัสศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับเห็นไหมครับกากบาทจะขึ้นเลยครับขยับลงมานะครับอันนี้ก็ลบออกนะครับกดหนึ่งนะครับแต่บีก็ลบออกนะครับของความถี่นี้นะครับลบออกนะครับเราไปหาคำว่า จี เอ็ม เอ็น เอ็ม นะครับส่วน Workpoint นะครับคนละความถี่กับเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าถ้าเราป้อนรหัสก็ดูได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะไม่เลือกอันนี้นะครับ จี เอ็น เอ็น ผมเลือกไว้นะครับช่องแปดผมเลือกไว้นะครับช่องโมโนผมเลือกสำหรับความถี่นี้นะครับหนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ M c o t ลบออกนะครับที่เหลือจะลบออกนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกดเมนูก็ถามว่าจะบันทึกไหมให้แถบเหลืองที่ตกลงกดโอเคครับตอนนี้ก็ที่เราต้องป้อนรหัสตอนนี้สี่ช่องแล้วนะครับผมกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับไปที่เพิ่มช่องใหม่กดโอเคครับผมเลือกความถี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับไปที่ค้นหาทั้งหมดนะครับกดโอเคครับสำหรับความถี่นี้ผมจะเลือกช่องไทยรัฐนะครับอมรินทร์นะช่องวันแล้วก็ช่องสามช่องเจ็ดแล้วก็ช่อง พี พี ที วี นะครับผมกดโอเคนะครับกดเมนูเพื่อออกไปนะครับกดโอเคทีนะครับให้เป็นช่องเล็กกดหนึ่งเพื่อลบช่องที่ไม่ต้องการนะครับกดหนึ่งก็ถามรหัสก็คือศูนย์ ศูนย์ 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 กดหนึ่งนะครับขยับไปแล้วกดหนึ่งครับช่องไทยรัฐเราเอานะครับไทยรัฐเอาไว้นะครับช่องวันเอาไว้นะครับนี่ไม่เอานะครับ พี พี ที วี เอาไว้นะครับช่องเจ็ดเอาไว้อมรินทร์เอาไว้ช่องสามเอาไว้นะครับช่องสามที่เขาเขียนว่า เอช ดี ที่จริงนะเป็น เอส ดี นะครับเขาเขียนชื่อผิดนะครับเพราะว่ากล่องเราเป็นกล่องระบบ Standard เอส ดี นะครับไม่ใช่ High Definition นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเขียนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้เข้าใจว่าเป็นกล่องระบบ เอส ดี นะครับแต่เวลาไปดูรหัสเพื่อจะป้อนเนี่ยให้ไปดูครับว่าช่องสาม เอส ดี นะครับไม่ใช่ช่องสาม เอช ดี นะครับโอเคครับผมกดเมนูออกไปก่อนนะครับก็ถามว่าจะบันทึกไหมกดให้แถบแบบที่ตกลงกดโอเคครับตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทั้งหมดเราต้องที่เราจะป้อนรหัสนะครับ รหัส BISS key เพื่อให้ดูได้ก็มีทั้งหมด สิบ ช่องนะครับ คราวนี้ผมจะเลื่อนไทยรัฐไปอยู่ข้างบน ช่องไทยรัฐกด สอง เพื่อเลื่อนนะครับ รหัส ศูนย์ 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 ช่องไทยรัฐไปอยู่ใต้โมโนก็แล้วกันนะครับ กด สอง นะครับ แล้วก็ช่องอมรินทร์อยู่ช่องใต้ช่องไทยรัฐนะครับ แล้วก็ช่อง สาม ช่อง เจ็ด พี พี ที วี ช่องวันไปอยู่ใต้อมรินทร์ก็แล้วกันนะครับ ครับ ตอนนี้สรุปว่าเราจะดูได้ทั้งหมด สามสิบหก ช่องนะครับ ถ้าเราป้อนรหัสเข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมกดเมนูออกไปก่อนนะครับ ผมจะป้อนไปที่ Key Edit นะครับ กดโอเคครับ คราวนี้วิธีการป้อนนะครับ ถ้าเรากดเลขหนึ่งเนี่ย เขาจะให้ป้อนความถี่นะครับ ที่เราจะดูนะครับ แล้วก็กดเลขสองคือ เอส ไอ ดี นะครับ ส่วนเลขสามคือค่า BISS key นะครับ เป็นเลขสิบหกหลักนะครับ เป็นเลขฐานสิบหก สิบหกหลักหลักนะครับ ช่องแรกเนี่ยผมจะป้อนช่อง Workpoint ก่อนนะครับ ให้แถบเหลืองไปอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมกดหนึ่งนะครับ ลบออกไปก่อนนะครับ ศูนย์ศูนย์นี้นะครับ ก็กด exit ก็ได้นะครับ กด exit ก็ได้ กดได้เรื่อยนะครับ รหัสของช่อง Workpoint ก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็กดขยับแถบเหลืองไปที่ตกลงนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็กดเลขสองนะครับ เพื่อใส่ค่า เอส ไอ ดี นะครับ ค่า เอส ไอ ดี ก็คือถ้าเราจะลบค่า ศูนย์ศูนย์นี้ไปที่ตรงที่ชี้ด้านซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเค หรือไม่ก็จะกดที่ exit ก็ได้นะครับ E X I T ที่รีโมทนะครับ กด exit ก็ได้นะครับ ค่า เอส ไอ ดี ของช่อง Workpoint ก็คือ ศูนย์แปดห้าห้า นะครับ เลขศูนย์ข้างหน้าไม่ป้อนก็ได้นะครับ ผมกดไปที่เลข แปด แล้วก็ ห้าห้า นะครับ ก็ขยับแถบเหลืองไปที่ตกลงนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ผมกดเลขสามนะครับ เพื่อใส่ BISS key นะครับ ผมกด exit สิบหก ครั้งเพื่อเอาเลขศูนย์ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะเริ่มป้อนรหัสแล้วนะครับ รหัสของ Workpoint สำหรับความถี่นี้นะครับ ก็คือ สองสี่เก้าสอง นะครับ ผมกด สอง ผมกด สี่ ผมกด เก้า ผมกด สอง แล้วก็ เอฟ ห้า เอ นะครับ ไปที่ F นะครับ กดโอเค ผมกด ห้า ผมไปที่ A กดโอเค แล้วก็ บี ศูนย์ ดี นะครับ ผมไปที่ B กดโอเค ผมกด ศูนย์ ที่รีโมทนะครับ ผมกดไปที่ D ผมกดโอเค แล้วก็ ซี เก้า เอ ไปที่ C กดโอเค ผมกด เก้า ที่รีโมทนะครับ แล้วก็ เอ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ไปที่ A กดโอเค ผมกดหนึ่งผมกด เจ็ด เจ็ด ตรวจความถูกต้อง ถ้าถูกต้องแล้วก็ขยับที่ตกลงนะครับ ผมออกไปก่อนนะครับว่าดูได้หรือยังครับ กดเมนูครับ ไปที่ช่อง Workpoint นี่ครับ Workpoint ดูได้แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะป้อนช่อง จี เอ็ม เอ็น แซด ตอนนี้ยังดูไม่ได้นะครับ ผมกดเมนูนะครับ ไปที่ Key Edit กดโอเคครับ ผมขยับแถบเหลืองไปที่ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ผมกดหนึ่งเพื่อป้อนความถี่นะครับ ลบศูนย์ออกไปก่อนนะครับ กด exit นะครับ E X I T ที่รีโมทนะครับ แล้วก็ผมป้อนความถี่นะครับของช่อง จี เอ็ม เอ็น แซด ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับ ผมกด หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ ขยับแถบเลยไปที่ตกลงแล้วก็กดโอเคครับ ผมกดสองเพื่อใส่ค่า เอส เอ ดี นะครับ กดสอง ผมจะลบศูนย์ศูนย์ไปที่นี้ก็ได้นะครับ ไปที่ลูกศรที่ด้านซ้ายแล้วกดโอเคโอเคนะครับ งาน เอส เอ ดี ของช่อง จี เอ็ม เอ็น แซด ก็คือ แปดห้าเก้า แปดห้าเจ็ด นะครับ ผมกดแปด ที่รีโมทนะครับ ผมกดห้า ผมกดเจ็ด ไปที่ตกลงนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ผมกดสามเพื่อ ป้อนค่า BISS key นะครับ ผม กด โอเคโอเคเพื่อลบนะครับ ค่า BISS key ของช่อง จี เอ็ม เอ็น แซด ก็คือ ห้าศูนย์เจ็ด ผมกดห้า ผมกดศูนย์ ผมกดเจ็ด สามแปดสอง ผมกดสาม ผมกด แปด ผมกดสอง สี่ห้าหกสี่ ผมกดสี่ ผมกดห้า ผมกดหก ผมกดสี่ แล้วก็ D สาม D ไปที่ D นะครับ D กดโอเค ผมกดสามที่รีโมทนะครับ แล้วก็ผมกดโอเคที่ D ทีนะครับ แล้วก็ เอ หนึ่งหนึ่ง ไปที่ A นะครับ กดโอเค แล้วก็กดหนึ่งหนึ่งที่รีโมทนะครับ ขยับที่ตกลงนะครับ ผมออกไปดูก่อนนะครับว่าจะดูได้ไหมนะครับ ดูได้แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะป้อน ผมจะไม่แสดงให้ดูเลยนะครับ ผมจะป้อนแล้วก็จะให้ดูตอนสุดท้ายนะครับ ครับ ตอนนี้ผมป้อนไปทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ ยังเหลือช่องสุดท้ายนะครับ ช่องสิบนะครับ นี้ผมกดเมนูเพื่อออกไปดูก่อนว่าดูได้หรือยังครับ ตอนนี้ ช่อง ช่องเจ็ดดูได้นะครับ ช่องสามดูได้นะครับ ดูได้แล้วทั้งหมดที่ป้อนไปดูได้แล้วหมดแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาป้อนช่องสุดท้ายนะครับ ช่อง พี พี ที วี นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ อันนี้รายการมีรหัสนะครับ ผมกดเมนูเพื่อออกไปนะครับ กดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่ Key Edit กดโอเคครับ ไปที่ช่องสุดท้ายนะครับ ความถี่ของช่อง พี พี ที วี ที่ผมจะป้อนก็คือ ความถี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ผมกดหนึ่งเพื่อป้อนรหัสนะครับ ผมกด exit เพื่อลบออกไปก่อนนะครับลบศูนย์ออกไปก่อนนะครับผมใส่ ความถี่เข้าไปใหม่นะครับหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ ห้าศูนย์ ผมขยับแถบเดิมที่ตกลงนะครับกดโอเคครับ แล้วก็ผมกดสองเพื่อป้อนรหัส เป็นค่า เอส ไอ ดี นะครับ ผมขยับแถบเหลืองไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อลบกดโอเคนะครับเพื่อลบ เอส ไอ ดี ของช่อง พี พี ที วี ก็คือ ศูนย์ แปด เอ หก นะครับ ศูนย์ข้างหน้าไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่แปด A ไปที่ A นะครับ A แล้วกดโอเค แล้วก็กดหกที่รีโมทนะครับ ไปที่ตกลงนะครับ เห็นไหมครับศูนย์ก็จะ ขึ้นขึ้นมาเองด้วยอัตโนมัตินะครับ ผมกดสามเพื่อใส่รหัส BISSKEY นะครับ ผมขยับ A ไปที่ลูกศรชี้ด้านซ้ายนะครับผมกดโอเคสิบหกครั้งนะครับเพื่อลบศูนย์ออกนะครับ ผมเริ่มป้อนรหัสนะครับรหัสของ พี พี ที วี ก็คือ หนึ่ง เอ แปด สี่ ผมกดหนึ่ง ผมไปที่ A นะครับกดโอเค ผมกดแปด ผมกดสี่ แล้วก็ห้า สอง F ผมกดห้า ผมกดสองไปที่ F แล้วกดโอเค ศูนย์ E ศูนย์ ผมกดศูนย์ ผิดนะครับผิดผมกด exit ออกไปก่อนนะครับ ผมกดศูนย์ผมไปที่ E ผมกดโอเคผมกดศูนย์อีกที แล้วก็ไปที่ C C A F ไปที่ C กดโอเคไปที่ A กดโอเคไปที่ F กดโอเค A A สี่ ไปที่ A กดโอเคสองครั้ง แล้วก็ กดสี่ที่รีโมท ผมขยับแถบไปที่ตกลง ผมป้อนครบเลยนะครับสิบช่องนะครับผม จะกดออกไปดูก่อนว่า ช่อง พี พี ที วี ดูได้ยังครับ ดูได้หมดแล้วนะครับ สรุปก็คือ กล่อง INFOSAT Simple Box สาม Simple Box สี่ เวอร์ชันทีวีลาวนะครับ ซึ่งได้ทำการยกเลิกการ OTA ของระบบ KU Band เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับส่วนระบบ C Band ก็ เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับปีนี้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ ถ้าเราจะให้กล่อง Simple Box สาม Simple Box สี่ Premium ดูได้ก็มีสองวิธีนะสามวิธีนะครับ วิธีที่ ต้องให้ช่างเขาทำก็มี ป้อน ให้ อัพ เฟิร์มแวร์จากกล่องต่อกล่องนะครับหมายถึงว่าไปเอากล่องที่เข้าได้กับกล่องรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง INFOSAT ThaiSat หรือ IdeaSat นะแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าใช้เป็นกล่อง IdeaSat กับ ThaiSat ดีกว่านะครับเพราะว่าเขายังมีบริการ OTA อยู่นะครับส่วนกล่องของ INFOSAT เนี่ย วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นี้นะครับเขาก็จะเลิกการให้บริการ OTA ทางดาวเทียมแล้วนะครับ ก็จะทำให้เรา ดูช่องได้น้อยลงนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเราต้องไปปิด OTA ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ปิดนะถ้าหากว่าเกิดอะไรผิดพลาดเราก็จะดูไม่ได้นะครับ ส่วน อีกวิธีหนึ่งที่ร้านดาวเทียมเขาทำได้ก็คือให้เขาอัพเฟิร์มแวร์ผ่านพอร์ต อาร์ เอส สองสามสองกับคอมพิวเตอร์นะครับ เลือกตามสบายเลยว่าเราจะดู เฟิร์มแวร์ของ ThaiSat IdeaSat หรือว่า INFOSAT นะครับ ส่วน วิธีที่เราทำได้เองก็คือ การป้อน BISS key นะครับหมายถึงว่าอย่างช่องพวกนี้นะครับ อย่าง ที วี บี เนี่ย ไม่มีดอลลาร์ข้างหน้าแสดงว่าไม่เข้ารหัส คือกล่องรุ่นไหนก็ดูได้นะครับ ช่องอย่างนี้นะครับ ส่วนที่มีดอลลาร์อักษรดอลลาร์ข้างหน้าเนี่ย ต้องมีรหัสค้างอยู่ในกล่องนะครับ ถ้ารหัสไม่ได้ค้าง ก็ดูไม่ได้นะครับ บางทีเนี่ยถ้าเกิดทางระบบเขา ลบรหัสออกเราก็จะดูไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราปิด OTA เนี่ยเขาจะลบไม่ได้เลยนะครับ ส่วน วิธีสุดท้ายก็คือ เนี่ยเราต้องป้อนรหัสเข้าไปเองนะครับเนี่ยสิบช่องที่เราจะดูเนี่ยช่อง พี พี ที วี ช่องเจ็ดช่องสามช่องวันเนี่ยเราป้อนไปเองทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ ผมได้เตรียมรหัสของช่องต่างๆไว้ เกือบเกือบร้อยช่องนะครับ ให้ไปดูได้ที่ การอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปใต้คลิปหรือไม่ก็ ไปดูที่คอมเมนต์แรกที่ผม ได้เตรียมไว้แล้วก็ผมจะปักหมุดเตือนไว้นะครับ หวังว่าจะจะแก้ไขปัญหา ได้สักระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าเราจะมีตังค์ไปซื้อกล่อง High Definition นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ